บริษัท Yongnuo นะครับผู้ผลิตไฟ แอล อี ดี นะครับเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นกล้อง Micro Four Thirds นะครับเปลี่ยนเลนส์ได้ไส้ในเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟน Android เลยนะครับแต่เป็นกล้องถ่ายรูป ผมอ่ะเคยตั้งคำถามนี้มานานแล้วคือสมัยก่อนมันจะมีซัมซุงอยู่รุ่นหนึ่งจำชื่อไม่ได้อะไร Galaxy Zoom หรืออะไรสักอย่าง มันคือกล้องที่มีเลนส์ซูมเหมือนกล้องถ่ายรูปเลยแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นหน้าจอ Android เลยเหมือนโทรศัพท์มือถือ มีความคิดนี้ตั้งนานแล้วว่า ทำไมไม่มีใครทำกล้องที่มันเป็น Android แท้ๆ แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนไปเลยมันจะได้ลงองลงแอปถ่ายเสร็จก็จะได้อัปโหลดขึ้นนู่นขึ้นนี่ได้เลยแล้วก็เป็นเลนส์ใหญ่ๆเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยนะฮะเราจะได้มี Android เครื่องนั้นเอาไว้ใช้สำหรับงานถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ได้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือด้วยอย่างเช่นหน้าชัดหลังเบลอโบก้ง bokeh ลูกเล่นเทคนิค night mode อะไรเนี่ยมันจะได้อยู่บนกล้องอย่างนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้คุณภาพภาพมันจะได้ดีไงใช่ไหมฮะ คิดตั้งนาน จนถึงป่านนี้ยังไม่มีใครผลิตเนี่ยเพิ่งมีข่าวนี้ครับ ในภาพนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Yongnuo คุ้นๆไหมอ่ายี่ห้อนี้ผมเคยเห็นเขาเอาไฟ แอล อี ดี มาขายในบ้านเราเป็นไฟ แอล อี ดี แบบราคาไม่แพงอ่ะเป็นดวงเล็กๆเนี่ยฮะราคาสักประมาณ พันสองพัน บาทนะครับก็คุ้นๆกับยี่ห้อนี้อยู่นะครับคราวนี้มาเป็นกล้อง mirrorless เลยโอ้โหนี่ รูปทรงเป็นกล้อง mirrorless นะฮะเมาส์เลนส์เนี่ยเป็น Micro Four Thirds เลยเปลี่ยนเลนส์ได้ใช้เลนส์ Micro Four Thirds ได้ซึ่งเลนส์ก็ไม่แพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนมือถือ Android เลยเป็นจอแบบเต็มพื้นที่เลย touch screen แล้วก็พับขึ้นมาได้ด้วยโอ้โห เจ๋งมันต้องอย่างนี้สินะฮะคือ ตอนนี้นะเห็นแต่รูปรูปทรงเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไม่รู้ประสิทธิภาพเป็นยังไงถ้าทำได้เนี่ยแล้วออกมาดีเนี่ย น่าจะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบนะ เพราะว่าอะไรถ่ายเสร็จปุ๊บคุณขึ้น Facebook หรือคุณใช้กล้องนี้ทำ Facebook Live ทำ YouTube Live ได้เลยเปลี่ยนเลนส์ได้คุณปรับระยะเลนส์ทำภาพให้สวยได้ใช่ไหมฮะแล้วคุณก็มีซอฟต์แวร์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นเป็นเหมือนมือถือเลยผมผมว่า work นะฮะมาดูสเปคของกล้องตัวนี้กันนิดนึงนะฮะเป็นระบบปฏิบัติการ Android เลยใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ Snapdragon Octa Core ไม่รู้นะไม่ระบุชื่อรุ่นนะ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับใส่แรมมาหกกิกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้องเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ Micro Four Thirds ยี่สิบ ล้านพิกเซลเปลี่ยนเลนส์ได้นี่เป็นไงฮะ หน้าจอ ห้า นิ้วปรับเอนได้แบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์แล้วที่เจ๋งกว่ามือถือคือเปลี่ยนแบตได้ครับ <laughs> แบตแยกต่างหาก ข้อดีมันคือตรงนี้เออดีถ้ามานะถ้ามาขายเมืองไทยนะ ตัวนี้น่าซื้อน่าอุดหนุนมาไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งเวลาเราออกไปถ่ายงานรีวิวมือถือเนาะเราก็จะต้องมีกล้องตัวหนึ่งอยู่แล้วเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศผมว่าตัวนี้เหมาะมาก มีเลนส์ bokeh สวยๆนะเลนส์ portrait สวยๆสักตัวหนึ่งเลนส์ tele สักตัวหนึ่งเอาไว้ซูม work แล้วดูซอฟต์แวร์ดูหน้าตาซอฟต์แวร์หน้าตาซอฟต์แวร์นี้เหมือนมือถือเลยนะฮะใส่โหมด pro เข้าไปปุ๊บปรับนู่นปรับนี่ได้เหมือนกล้องถ่ายรูปเออแล้วมันใส่ซิมได้ด้วยหรือเปล่า <laughs> ถ้าใส่ซิม สี่จี เอ้ยมันต้องได้ดิ ถ้ามันมันเป็น Android แล้วอะถ้ามันไม่ใส่ซิมมันก็ไม่ไม่ไม่ไหวมั้ง ควรนะ ควรจะใส่ซิมนะโอ้อีกนิดเดียวเองนะฮะลืมบอกราคาครับ Yongnuo Y N สี่ห้าห้า ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนเออแพงเหมือนกัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยเกือบ สองหมื่น แพงเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนเลนส์ได้ไงผมว่ามันน่าจะไปแพงลิขสิทธิ์ตรงเมาส์ Micro Four Thirds กับเซ็นเซอร์กล้องนะไอตัว Android ข้างหลังเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นนึงแหละแต่ความเป็นกล้อง Micro Four Thirds ด้านหน้ามันก็ต้องอีกประมาณหมื่นหนึ่งเบ็ดเสร็จนะ สองหมื่น ไม่แพงครับเป็นมือถือกล้องถ่ายรูปรวมร่างกันซึ่งผมว่ามันควรจะรวมร่างกันแบบนี้ตั้งนานแล้ว Canon Nikon Sony อะไรทำอะไรอยู่อ่ะทำไมไม่ทำแบบนี้อ่ะถ้าคุณทำแบบนี้นะก็ดีไปแล้วนี่ให้บริษัทไฟมาผลิต อะไรกันเนี่ย
ล้ำหน้าโชว์